ฮัลโหล สวัสดีค่ะ น้ำส้มนะคะ น้ำส้มโซมี่ค่ะ ก็ขอแนะนำตัวกันนะคะ หลายคนก็เพิ่งจะมาติดตามนะคะ แล้วก็เออคลิปมันอาจจะถูกแพร่ไปแบบโดยที่ไม่รู้ขอบเขตนะคะ ก็คือ เออน้ำส้มนะคะ ก็เคยเป็นพริตตี้มาก่อนนะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่ชื่นชอบการทำศัลยกรรมค่ะ แต่ว่าชอบดูแลตัวเองให้ดูดีตลอดเวลาด้วยการทำศัลยกรรมค่ะ <laughs> ดูดีไหมพูดดูดีไหมก็อืมทำไมถึงเป็นคนที่ชอบมาพูดเรื่องศัลยกรรม หรือว่าชอบแชร์เรื่องศัลยกรรมนะคะ ก็เออไม่ได้อยากดังนะคะ ไม่ได้อยากแบบ ไม่ได้อยากเป็นขวัญใจของผู้หญิง ไม่ได้อยากดังหรือว่าอะไร แต่ว่า เออนี่คือความจริงที่ไม่เคยบอกใครเลยนะ ก็ กว่าจะเข้าเรื่องยาวเนาะ แต่ว่าขอพูดหน่อยละกันนะคะ จะได้รู้แบบพื้นฐานน้ำส้มนะคะ ก็คือไม่ได้อัดคลิปนานมากนะคะ ก็จะกลับมาอัดละกันนะ ก็ทำไมถึงแบบอยากจะพูดเรื่องศัลยกรรมนะคะ หรือว่าเป็นคนชอบแชร์เรื่องศัลยกรรม ทำที่ไหนมาทำไมถึงชอบบอกว่ามึงได้ค่าคอมหรือเปล่านู่นนี่นั่นนะ อ๋อไม่ใช่นะคะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย ก่อนที่เราจะเข้าวงการเป็นพริตตี้นะคะ น้ำส้มอ่ะ ก็ได้มีประสบการณ์เหมือนทุกคนเนี่ยแหละ ก็คือยังเป็นแบบว่าเออผู้หญิงแบบไม่ได้สวยไม่ได้น่ารัก แล้วก็มีไอดอลอยากจะแบบสวยน่ารักอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แล้วแบบน้ำส้มอ่ะจำได้เลยว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยเราชอบนางแบบคนนึงมากเลย เอฟ เอส เอ็ม นะคะจำชื่อได้นะคะ แต่ว่าไม่ขอบอกแล้วกันว่าเป็นใครนะคะ ก็คือเราแบบรู้สึกว่าเรารวบรวมความกล้าอย่างมากในการที่เราจะ inbox ไปหาเขาอะว่าแบบเออพี่คะทำจมูกที่ไหนคะอะไรเงี้ยใช่ปะแล้วแบบเราก็พูดเรียงยาวว่าแบบเออชอบพี่เขายังไงทำไมแบบเออเข้ามาดูรูปพี่เขาบ่อยแบบนู่นนี่นั่นอะไรนะอยู่อยากแบบอะไรเงี้ยเราก็บาๆจำไม่ได้แล้วนะคือก็ค่อนข้างยาวจนแบบด้วยใจความจริงๆอะหลักๆก็คือแบบเออทำจมูกที่ไหนคะอยากรู้อะไรประมาณเนี้ยแล้วแบบเราก็ส่งไปใจก็แบบจดจ่อที่จะรอคำตอบอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าเขาตอบมาว่าอืมอ๋อไม่ได้ทำค่ะเอ้ยคือแบบเราก็เห็นหน้ายูรู้อยู่แล้วว่ายูทำอะไรเงี้ยเออแต่ก็แบบเออไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นน้ำส้มก็ศึกษาข้อมูลเองค่ะแล้วก็ในการทำแบบศัลยกรรมอะไรเงี้ยก็คือแบบนั่นแหละแล้วพอแบบเราทำศัลยกรรมเนี่ยเราแบบมันเหมือนเข้ากับหน้าเราหรือว่าเออมีคนชอบอะไรเงี้ยใช่ไหมคะก็เริ่มมีคนมาถามเราในความรู้สึกทุกครั้งที่ตอบเนี่ยเออคือไม่อยากให้เขารู้สึกเหมือนกับเราตอนที่ที่เราได้รับคำตอบแบบนั้นคือแบบโกหกไปพูดไม่จริงอะไรเงี้ยไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่คือน้ำส้มก็จะตอบนะคะแต่ว่าทุกวันเนี้ยเออเนื่องจากแบบช่องทางต่างๆเนี่ยแล้วก็น้ำส้มทำงานเยอะมากก็อาจจะไม่ได้ตอบนะคะตอบช้ามากหรือไม่ได้ตอบเลยนะคะในช่วงใน inbox กับในเพจนะคะต้องขอโทษด้วยนะคะเออเพราะว่าหนึ่งเนี่ยโตแล้วด้วยแล้วก็เราต้องแบบทำงานมีงานต้องรับผิดชอบเยอะตอนนี้ดูแลสองบริษัทด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มีลูกน้องที่ต้องดูแลนะคะเพราะฉะนั้นแบบก็อาจจะไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลนะคะแต่ก็จะพยายามกลับมานะคะกลับมาเล่นแล้วก็อัปเดตให้ฟังกันนะคะเอ่อ เรื่องศัลยกรรมนะคะก็ ตั้งแต่นั้นเนี่ยคือน้ำส้มตอนแรกๆก็ตอบบ่อยนะคะหลังๆเนี่ยคือเริ่มตอบไม่ไหวแล้วอัดคลิปดีกว่าอะไรเงี้ยก็เริ่มพูดถึงเรื่องนู่นนี่นั้นอะไรเงี้ยแต่อยากจะให้ทุกคนอะ จำไว้เสมอไม่อยากจะพูดคำว่าจำเลยดูเหมือนสั่งอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนอะ เออเข้าใจน้ำส้มแล้วกันนะว่า ทุกครั้งที่น้ำส้มออกมาอัดคลิปเนี่ยไม่ใช่เป็นเพราะว่าเราได้ค่าคอมจากที่ไหนหรือว่าอะไรไม่ใช่นะคะ ไม่ได้ค่าคอมแล้วน้ำส้มก็เสียเงินอะเออทำกับหมอจริงๆเสียเงินด้วยตัวเอง ไม่เคยขอต่อรองหมอเลยเรื่องว่าแบบให้เราทำฟรีอันนี้สาบานได้ นอกจากว่าคุณหมอเนี่ยจะให้แบบเหมือน เหมือนเราอะ พูดว่าเราไปทำที่ไหนน้ำส้มไม่ขอเป็นการพูดว่าเออ น้ำส้มบอกให้ไปทำที่นั่นที่นู่นที่นี่นะไม่นะน้ำส้มจะบอกเสมอว่าน้ำส้มไปทำที่นี่มา เราไม่ได้แนะนำนะแต่ว่าเราไม่โกหกในสิ่งที่เราไปทำมาว่าเราทำที่ไหนเพราะฉะนั้นคือแบบให้วิเคราะห์พิจารณาด้วยตัวเองว่า เราอยากทำที่นี่หรือเปล่าน้ำส้มก็เป็นคนแค่แชร์เฉยว่าอ๋อฉันทำที่นี่นะแต่ไม่ใช่เป็นคนที่แนะนำนะคะเพราะฉะนั้นแบบ ใครหลายๆคนที่ไปทำมาแหละแล้วก็แบบไม่พอใจหรือไม่ชอบเนี่ยคือว่าน้ำส้มไม่ได้นะน้ำส้มไม่ได้เชียร์ไปบอกเอ้ยต้องทำที่นี่นี่ที่นี่ทำสวยน้ำส้มไม่เคยพูดนะไม่เคยพูดเลยแต่ว่าให้ดูเรา อันนี้ก็จมูกใหม่ที่ไปทำมานะคะ โด เฉียวใช่ไหม ก็พยายามจะอ่ะ หันให้ดูนะคะอาจจะมีเอียงบ้างนิดหน่อยนะเพราะว่ามันยังไม่ยุบบวมนะคะยังบวมอยู่ ยังบวมอยู่นะคะอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็น้ำส้มดัดฟันด้วย ก็ เออ อยากให้ทุกคนปรับความเข้าใจก่อนที่จะได้รับข้อมูลจริงๆหัวคลิปน้ำส้มพูดได้ว่าน้ำส้มทำที่ไหนมาแล้วก็น้ำส้มก็โพสไปหลายๆครั้งแล้วด้วยว่าน้ำส้มทำที่ไหนมาคือรู้อยู่แล้วว่าครั้งนี้คือจมูกของคุณหมอสลันนะคะก็เป็นการเสริมแบบเออใช้กระดูกซี่โครง อ่อนของตัวเองนะ น้ำส้มให้ข้อมูลแค่นี้ก็ได้หรือพิมพ์ก็ได้หรือว่าจบคลิปเลยก็ได้เพราะอย่างแบบคนอื่นที่เน็ตไอดอลเขาทำกันเนี้ยก็คือไม่ได้ให้ข้อมูล detail ลึกแต่น้ำส้มอ่ะ จะแบบมีการวิเคราะห์เยอะแบบว่าทำไมบางคนทำมาแล้วจมูกเอียงบางคนทำไมทำมาแล้วแบบไม่ชอบบางคนทำไมมาทำมาไม่สวย ก็เพราะว่า ทำไมถึงมาถึงเอียงเหรอน้ำส้มนี่ให้คำตอบแบบง่ายมากๆนะเพราะว่าตัวน้ำส้มอ่ะไม่เคยซีเรียสกับการที่จมูกเอียงมาก็เอียงนิดนึงด้วยนะแต่ถามตัวเองก่อนไหมว่าโครงหน้าเราอะ สัดส่วนของเรา มันตรงหรือยังทำไมน้ำส้มถึงดัดฟันไม่ใช่เพราะว่าน้ำส้มอยากแบบฟันสวยหรือว่าอะไรนะน้ำส้มอยากให้แบบทุกอย่างมันถูกแบบปรับใน เอ่อจัดวางอย่างดีอ่ะเพราะว่าโครงหน้าเนี่ยเอียงเนี่ยไม่เท่ากันนู่นนั่นเราไม่เห็นหรอกจนกว่าเราจะทำอะไรที่มันเป็นสันหรือโด่งขึ้นมาหรือว่า เออมันดูแบบชัดเจนขึ้นมาอะไรเงี้ย คนจะไม่ค่อยโทษข้างหน้าว่าตัวเองอ่ะเอียงคุณหมอเขาก็วัดจากเนี้ยอ่ะ อ่ะริมฝีปากตรงเนี้ยอ่ะ แต่ว่าถ้าโครงหน้าเราเอียงปุ๊บเราก็มันก็จะเอียงอ่ะ อืมที่ดัดฟันเนี่ยคือพอปรับโครงหน้าทำไมแบบหลายๆคนอะดัดฟันแล้วจมูกโด่งถูกปะเพราะว่าโครงหน้ามันเข้าที่ ค่ะคำถามคือ หนูจะดัดฟันก่อนหรือว่าหนูจะทำจมูกก่อนอ่าคำถามนี้ก็ตอบยากนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราพร้อมที่จะ ถ้าเกิดว่าเราพร้อมที่จะทำจมูกเพื่อจะสวยเลยก็ทำได้ทำเลยเพราะว่าเวลาดัดฟันใช้เวลาแต่ถ้าเรายังไม่ได้มีความจำเป็นในเรื่องจมูกจะปังๆนะหรือเด็กอยู่ก็ดัดฟันไปแล้วก็ทำจมูกจะได้ไม่เสียเสียเออในการแบบ แก้อีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าหากไม่ได้วอรี่เรื่องค่าใช้จ่ายหรือว่าอะไรเงี้ยก็ ทำจมูกแล้วก็ดัดฟันทีหลังก็ค่อยแก้อีกรอบนึงถ้ามันเอียงเข้าใจปะเพราะว่าอนาคตเนี่ยมันก็สองสามปีอยู่แล้วในการที่แบบเรากว่าเราจะดัดฟันเสร็จนี่ก็คือน้ำส้ม น้ำส้มดัดฟันตอนเนี้ย น้ำส้มไม่ได้นึกถึงว่าเฮ้ยไอ้นู่นนี่นั่นเพราะว่าณวันนี้นะปัจจุบันเนี้ยฉันอยาก ให้มันดูดีอ่ะก็ ทำจมูกไปอนาคตจะแก้ก็เรื่องอีกเรื่องนึงมีแผนอยากจะไปเกาหลีไหมเหมือนคนอื่นก็มีแต่บอกแล้วว่างานเยอะนะคะก็เลยไม่เออไม่ได้ไปก็หมอไทยก็ทำได้เหมือนกันค่ะแล้วก็อืมจมูกครั้งนี้เป็นครั้งที่หกนะคะ ตาเนี่ยตาครั้งที่สองนะคะคือครั้งที่สองนี่ทำเออครั้งแรกทำกับคุณหมอยุทธพงศ์นะคะแบบกรีดแล้วทีเนี้ยเหมือนแบบนานๆเข้าแบบนู่นนี่นั่นตาก็ ไปตามวันคือมันเป็นผิวหนังก็หย่อนคล้อยใช่ไหมคะก็ไปทำกับเออหมอ หมอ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 ชลธีนะคะแบบเย็บจุดเดียวนะคะก็เป็นแบบนี้อันนี้ติดติดเทนนิดหน่อยนะคะแล้วก็จมูกนะทำมา หกครั้งหกครั้งนี่ไม่ใช่เป็นเพราะว่าเราไม่พอใจนะครั้งแรกเป็นเพราะว่าทำตั้งแต่เด็กแล้วก็นานๆไปมันก็มีการก็ยังไม่สวยก็วิวัฒนาการเปลี่ยนไปทำครั้งที่สองทำกับคุณหมอยุทธพงศ์ครั้งที่สามก็คุณหมอยุทธพงศ์นะคะแล้วปรากฏว่า รถชน รถชนเนี่ยคือแก้จมูกมาเนี่ยเพราะว่าอืม มีไปฉีดฟิลเลอร์หรือว่าอะไรก็ไม่รู้ที่จมูกก็เลยแบบแก้อะไรเงี้ยครั้งที่สามก็เออ ทำกับหมอยุทธพงศ์ให้เขาขูดฟิลเลอร์ออกแล้วก็เสริมให้แบบปังๆเลยก็ทรงของคุณหมอยุทธพงศ์นะคะก็จะเป็นแบบหลายๆคนก็ชอบทรงนั้นก็คือแบบสวยละมุนหน้าหวานนะคะทรงของคุณหมอยุทธพงศ์นะก็สวยละมุนหน้าหวานจริงๆน้ำส้มก็ชอบนะแต่ว่า ก็มีใจแบบอยากจะโด่งมากๆเลยนะแต่คุณหมอก็จะแบบสวยละมุนหวานน่ารักอะไรเงี้ย เออก็คือแบบเจอตัวจริงน่ารักแต่ว่าถ้าถ่ายรูปอาจจะแบบไม่ได้ดูแบบ แบบนี้อะไรเงี้ย แล้วก็ที่ทำครั้งที่สี่นะไม่ใช่เป็นเพราะว่าไม่พอใจนะคะแต่ว่าเอออาจจะมีหลายคนที่ไม่รู้นะเพราะว่าตอนนั้นมันเป็นแบบเหมือนปีชงน้ำส้มอะเพจก็โดนปิดนู่นนี่นั่นเพจก็โดนปิดอะทุกอย่างแบบปังประดังประเดนรถชนอีกอะรถซื้อมาประมาณสี่ห้าเดือนแบบ ไม่ถึงห้าเดือนเนี่ยซ้ำอะประกันเพิ่งจะ cover คิดดูดิชน ต้องขายทั้งคันเลย บี เอ็ม มาคิดดูแบบข้างหน้าไปหมดอะ แล้วแบบ ด้วยที่ว่าเออแอร์แบ็กมันตกปุ๊บ น้ำส้มก็ดื้อใช่แบบพี่ก็บอกให้ไปหาหมออะไรเงี้ยส้มก็ไม่ไป ก็เกิดการอักเสบต้องมานั่งแบบถอดออก ครั้งที่สี่ก็คือคุณหมอยุทธพงศ์ดีมากเขารับดูเคสน้ำส้มโดยที่แบบไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยเลยค่ะ แล้วก็ทำสูงให้ใหม่ทำครั้งใหม่ขอบคุณนะคะถ้าเกิดดูคลิปก็คือ ครั้งที่สี่ก็คือคุณหมอยุทธพงศ์ดูแลให้นะคะ ก็คือจมูกอะคือด้วยที่ว่ามันต้องถอดออกเพราะมันมันอักเสบใช่ปะการเสริมเข้าไปเนี่ยก็คือ เพื่อไม่ให้มันเขาเอาอาจจะรักษาน้ำใจน้ำส้มก็ได้จริงๆคือต้องถอดพักไงคุณหมอก็เออใส่ให้อะไรเงี้ย ก็ไม่ได้โด่งมากคือแบบเออให้แบบเป็นไม่ได้เสียโฉมอะไรเงี้ย แล้วก็เอาคางออกดูดหนองทุกวันคิดดูดิดูดหนองทุกวันอะ มันแบบ มัน มันแบบสุดๆเลยนะ เดี๋ยวต่ออีกคลิปหนึ่งนี่มันสิบนาทีละ